รังสิตน่าอยู่ไหม ทำไมต้องมาอยู่รังสิตอ่ะ คนรังสิตมาเม้นบอกกันหน่อยค่ะ คลิปนี้จะเอาใจคนที่อยากหาบ้านโซนรังสิตนะ ก็เลยรวบรวมบ้านโครงการใหม่มาฝากทุกคนค่ะ แต่ก่อนจะไปดูบ้านขอพูดถึงทำเลรังสิตกันนิดนึงว่าเป็นทำเลฮอตของการอยู่อาศัยเลยแหละ เพราะว่าตรงนี้ค่ะการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเข้าเมืองก็ง่าย และมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ครบเลยทั้งไลฟ์สไตล์มอลล์ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรงเรียน โรงพยาบาล พร้อมมากสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ ไปดูบ้านกัน เริ่มด้วยโครงการล่าสุดนะคะ ที่เราเพิ่งไปรีวิวมา ศุภาลัยพาร์ควิลล์รังสิตคลอง 4 ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยค่ะ บ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ เฟสใหม่ หลังใหญ่กว่าเดิม ที่ดิน 100 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 209 ตารางเมตร ไปจนถึง 293 ตารางเมตร มีบ้านให้เลือก 3 แบบนะคะ 4 ห้องนอน 4-6 ห้องน้ำ 2-3 ที่จอดรถ รองรับครอบครัวขยาย แล้วก็ครอบครัวใหญ่ได้สบายๆ อยู่กันได้หลายๆ เจเนอเรชันค่ะอ๋อและที่สำคัญโครงการนี้นะคะ เขาเลือกใช้สเปควัสดุพรีเมียมทั้งหลัง เช่น ประตูรั้วอัตโนมัติ กระจกอนุรักษ์พลังงานเบอร์ 5 พื้นชั้น1เนี่ยจะเป็นกระเบื้องพอชเลนนำเข้าจากสเปนค่ะ ศุภาลัยพาร์ควิลล์รังสิตคลอง 4 บ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่เฟสใหม่ ราคาเริ่มต้น 10 ล้านบาทค่ะ โครงการต่อไปค่ะ บารานีบริดจ์รังสิตวงแหวนนะคะ นี่ก็บ้านเดี่ยวหรูทำเลติดถนนใหญ่รังสิตนครนายกค่ะ ใกล้กับทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกนะ ที่นี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวสไตล์ modern British luxury ค่ะ มีเพียงแค่ 87 หลังนะคะ ที่ดินเริ่มต้น 52 ตารางวา ไปจนถึง 145 ตารางวาเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร ไปจนถึง 300 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3-6 ห้องน้ำ แล้วก็ 2-3 ที่จอดรถค่ะ บารานีบีชรังสิตวงแหวนนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8 ล้านบาท ไปจนถึง 17 ล้านบาทค่ะ ขยับมาโซนถนนรังสิตปทุมธานีกันบ้างนะคะ พามาดูเฌอวิภาวดีรังสิตค่ะ ทาวน์โฮมทำเลติดถนนใหญ่ทางหลวงสาย 345 หรือว่าถนนซ่อมสร้างค่ะ 5-10 นาทีก็ขับรถถึงถนนวิภาวดีรังสิตละ ที่นี่เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ มีแบบบ้านให้เลือก 3 แบบ 3 ขนาดนะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 91 ตารางเมตร ไปจนถึง 119 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 2-3 ห้องนอน 2-3 ห้องน้ำ 1-2 ที่จอดรถค่ะ เหมาะกับครอบครัวเริ่มต้นค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,390,000 บาทค่ะ โครงการที่ 4 ที่พามาดูเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะคะ ที่โครงการภัทริดาอเวนิวคลอง 3 บนถนนเลียบคลอง 3 ค่ะ เป็นบ้านที่ออกแบบผสมผสานความสวยงามของธรรมชาติ กับไลฟ์สไตล์ความทันสมัยไว้ด้วยกันนะคะ แบบบ้านโกลฟค่ะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ดีไซน์ใหม่ พื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 52.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 2 ที่จอดรถค่ะ แบบบ้านเนสนะคะ เป็นบ้านแฝดทรงอิสระผนังไม่ติดกันดีไซน์ใหม่พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตรค่ะ ที่ดินเริ่มต้น 37.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ บ้านทุกแบบเตรียมระบบสมาร์ทโฮมพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้นะคะ ทั้งประตูอัตโนมัติ digital door lock หลังคาโรงจอดรถ Home Security ตู้เสื้อผ้า แล้วก็เสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านค่ะ ภัทริดาอเวนิวคลอง 3 ราคาเริ่มต้น 3,800,000 บาทค่ะ ชอบกันไหมคะ บ้านทำเลรังสิตที่นำมาฝากกันวันนี้มีครบเลยทั้งบ้านทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดชอบแบบไหนเพื่อนๆดูรีวิวเพิ่มเติมในช่อง Home Buyer ของเราได้เลยค่ะ มีรีวิวครบทุกโครงการค่ะ หรือว่าใครอยากให้เรารวบรวมบ้านคอนโดทำเลไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละค่ะ บ๊ายบาย